สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้า สวัสดีครับ אני לא יודע מה זה สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า לא יודע.
בוקר טוב.
אה, בוקר טוב.
כן.
Good morning.
כן, good morning. สวัสดีครับตอนเช้าๆครับ บรรยากาศ ส่ง สีหมอกๆครับ จะให้เบิ่งบรรยากาศเลยความครับตอนเช้าๆ อันนี้คือสภาพอากาศภายในฟาร์ม หกองศาครับตอนนี้ เย็นๆครับ สำหรับแรงงานไทยที่กำลังจะเดินทางมาใหม่ก็เตรียมตัวให้พร้อมครับแต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะ เขาเอื้อนว่ายังครับ อิสราเอลครับประกาศแล้วล่ะประกาศห้าม ชาวต่างชาติเข้าประเทศครับณตอนนี้ ก็ เหลือตนอยู่ครับน้องไม่ <laughs> ผู้เพิ่นได้มีตั๋วเครื่องบินได้ลาออกจากงานแล้วอาจจะมาทำงานกับบ่ได้มา ก็ต้องรอไปก่อนครับ เดี๋ยวรอรอเบิ่งครับรอเบิ่งเขามาเกลียดหญ้า เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับ ยางเลาะไปเลาะมากก็เลยมาพองัวหน่อยครับ ไปได้เขายิ้มหน่อยยิ้มใหญ่แต่นี่คือป่านผู้เอาแท้
ได้เงินหน่อยครับได้ยิ้มน้อย
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้า สวัสดีครับ אני לא יודע מה זה สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า לא יודע.
בוקר טוב.
אה, בוקר טוב.
כן.
Good morning.
כן, good morning.
Good morning Thailand.
ไฟดับอยู่บ้านพักไหม
English good morning. English לא Thailand. Thailand สวัสดีครับ
Thailand สวัสดีครับ
כן. China สวัสดีנכון?
ใช่หน้าเสียสวัสดียังไงแต่ว่านังว่าจะกินยังไง
ว่าแนวใดเนาะ
นะครับบรรยากาศการทำงานในมื้อเช้า ใส่ยังสิแหละครับนี่ อยู่ไปให้มันกิน
เย็น
แล้วสองถังดิ ฟังไว้กินกับห้องอยู่ครับฟังไว้กิน เป็นหยังคือว่าเป็นหยังคือต้องเทน้ำมันนะครับนี่ บางทีมันกินนมกินน้ำแต่แล้วเกินไปมันก็เลยเลอะไปหมดเลย บรรยากาศหนาวๆ เล่นน้ำเดี๋ยวประเทศเนี่ย
เล่นน้ำครับเล่นน้ำ น้ำจะเข้าเลย
นี่นะครับใส่นมแล้วแล้ว พอใส่นมไปแล้วเพิ่นก็จะไปลงไปส่งนมบ่แม่นใส่นมแล้วครับใส่นมหมดถังแล้วนั่นหมดถังแรกนะครับ ถังที่สองจะไปเอามาใหม่อีกรอบนึง ทีนี้ก็จะใส่น้ำก่อนบัดทีนี้ ถ้าอยากมันพับตัวนี้ พวกนี้ว่าท่านกินครับ เห็นว่าเขาจะยืนออกมายืนเต็มเลย เราก็ยืนรอกิน เก็บจนเสร็จแล้วครับทั้งหมดใส่น้ำใส่หยัง นี่ครับยืนรอยืนรอเดี๋ยวถารถสองพวกนี้ครับ นี่ก็เก็บถังออกไป
สวัสดีครับ
<laughs> อุ้ยเย็น เย็นขี้มูกไหล หลายคนที่สงสัยว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดงานเป็นหยังคือบ่ยืนถ่ายรูป <laughs> บ่ครับมื้อนี้ของเขาบ่ายสามครับลูกมหนึ่งเขาก็เลยบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยขี่รถออกมาถ่ายกิจกรรมให้เบิ่งครับ เดี๋ยวให้หน้าพวกนี้กินแล้วครับพวกน้อยๆกินแล้ว ให้น้ำเรื่อยๆ นี่ครับก่อนจะขึ้นไปข้างบนก็ส่งนมครับ เติมน้ำเข้าไป มันร้อนครับ งัวใหญ่จะใส่สี่ถุงครับ แต่น้ำสองร้อยห้าสิบลิตรที่เก่า นั่นเป็นก้อนครับทุบเป็นก้อนก่อน สังเกตว่าครับถ้าถ้าสมมติ <coughs> ขอโทษทีครับสังเกตว่าครับถ้าสมมติคนงานที่คนงานที่ทำงานฟาร์มวัวอยู่ในอิสราเอลมาเบิ่งคลิปวิดีโอผมตอนนี้ ก็สิสงสัยว่า นายจ้างบ่หยังคือบ่ว่า <laughs> อยู่นี่เขาบ่ว่าครับบ่ว่ากันครับบ่ว่ากันขอให้คุณทำงานดีคุณทำงานเป็นคุณทำงานเก่งกับพ่อครับ บ่ว่ากัน แต่ว่าในเมื่อเวลางานก็ต้องทำงานครับแต่ว่าตอนนี้ผม ผมมนเวลางานของผมครับผมเลยขี่รถลงมาเล่นว่าถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่งซื่อ ทำงานตอนเช้า นี่ครับ ไปถึงส่งลงสิแล้วครับเติมน้ำมันเข้าไปท่อง สองร้อยห้าสิบลิตรก็ขึ้นไปครับ อันนี้คือเป็นรถที่สองครับ รถแรกไปแล้ว นี่ครับ อันนี้คือนมผงจัดเตรียมไว้ ฟังดิคืองัวที่ยานมเสร็จหมดแล้วนี่พวกนี้ ยาลมยานมใหม่ๆเอาลงมาบ่ครับมันเคยกินในถัง ก็ต้องเอาใส่ถังไว้ก่อนจะบ่มีตามพื้นครับ ส่วนพวกส่วนพวกที่ ใหญ่แล้วก็สามารถหัดกินในพื้นได้ นี่ครับ หัดกินตามพื้นได้เวลาออกไปกิน เวลาออกไปกินยาตั้งจะกินเป็นครับ หัดอยู่อีกสองเดือนครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ข้างบนต่อครับ พอสายมาเนี่ยก็จะดีขึ้นครับอากาศกำลังสว่างสว่างขึ้นนิดนึงครับ นี่ครับ ประมาณร้อยหกสิบกว่าตัวครับณตอนนี้ เมื่อหน่อย เนี่ยก็จะใส่น้ำใส่น้ำเล่นไว้จังซี่แล้วถารอ หลายๆเหตุผลเนี่ยครับคนที่อยากเฮ็ดงานฟาร์มวัวก็เคยเว้าหลายๆคลิปแล้วครับ มันมันบ่ค่อยได้ออกแดดครับบ่ค่อยตากแดด บ่ได้ตากแดดเลยเหรอครับฟาร์มวัวนี่รีดอยู่ในโรงรีด นะครับงานก็บ่ได้แบกหามหยังหลาย ก็มีแน่ครับถามว่ามีบ่ก็มีอยู่นะครับ ฝนตกจังซี่ฟ้าครึ้มจังซี่สมมุติฝนตกก็ต้องได้เฮ็ดเด้ครับเพราะว่าคันบ่เฮ็ดบ่ได้งัวก็สิบ่ได้กินนม แต่ว่าเฮ็ดมันก็บ่ได้เฮ็ดแบบกะอันนี้มันฟาร์มใหญ่ครับฟาร์มอันดับสองของประเทศครับนี่ เฮ็ดก็บ่ได้หมายถึงว่าบ่ได้แบบใดล่ะครับ บ่ได้แบบ รีดสามกะสมมุติฟาร์มน้อยๆเพิ่นรีดสามงัวงัวสองร้อยตัวเพิ่นรีดสามกะจังซี่ รีดคนงานไทยรับผิดชอบหมด แบบว่ารีดเสร็จไปนอน นอนเสร็จตื่นมารีดกะสอง รีดกะสองเสร็จไปนอน ตื่นมารีดกะสามจังซี่ไหมครับวนจังซี่วนกันไปแบบนี้นะครับบางฟาร์มก็บ่มีมื้อหยุดครับอยู่นี่มีมื้อหยุดให้ครับมื้อหยุด สัปดาห์ละหนึ่งวันแล้วก็วันหยุดเดือนละครั้งให้ฟรีครับได้เงินเดือน อันนี้คือพระเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับ รอรถนมรถที่สองขึ้นมาครับ ครับรอถ่ายบรรยากาศการเทหญ้าให้เบิ่งครับนี่ นี่ เทหญ้าตรงนี้ครับแต่ว่ารอรถมาเกียดหญ้าท่านมีอยู่ผมเข้าใจว่าตอนนี้ไฟดับครับ มองโล่งผสมหญ้าเลยผสมบ่ทันใดเขาเลยบ่ทันฟ้าวครับบ่ทันรีบปานใด นี่ครับอันนี้คือหญ้าเก่าครับเดี๋ยวเขาจะเกตตืดตืดทิ้งครับ เดี๋ยวเบิ่งรอรถนมขึ้นมารถนึงก็จังไปเบิ่งหญ้ากันต่อครับ นี่คืองานฟาร์ม เช้าๆครับนี่แหละภารกิจเฮ็ดงาน ต่างๆ คันสภาพอากาศบ่เป็นใจก็ ก็ต้องทำใจครับ หลีกเลี่ยงบ่ได้ คันฝนตกก็ต้องใส่เสื้อกันฝนมานะครับ แต่ว่ากันดีแน่ยามเข้าไปรีดก็ต้องไปรีดอยู่ในโรงรีดมันก็สบายครับสะดวกสบายอยู่ ถ้าก็จะสั่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยผมหนาวครับผมหนาวไม่ยังดอก เอารอเบิ่งรถนมครับ ระวังรอรถนมเดี๋ยวจะพาเบิ่ง บรรยายนี่สู่ฟังครับ อันนี้คือไอ้คอกเห็นไหมครับเขาจะใส่ฟาง ใส่ฟางใส่ฟางใส่ฟางให้หมดเลย เตรียมการไว้ครับเพื่องัวออกลูกมันบอกบ่ถูกครับว่างัวมื้อนี้จะออกสิบตัวห้าตัวหกตัวแล้วแต่ครับ มื้อออกหลายกับแปดตัวก็มีต่อมื้อครับนี่ ฝั่งนี้คือฝั่ง ฝั่งมีงัวบ่ครับ เดี๋ยวผมจะย่างขึ้นพาขึ้นย่างไปเรื่อยๆข้างบนจะรู้ว่า มันจะเฮ็ดอยู่จังไดนะครับ อันนี้คือไอ อันนี้คือการนั่นใส่เฟี้ยงไว้แต่ละคอกแต่ละคอกแต่ละคอกไปนี่ครับ ฟังหุ่นข้างหลังหุ่นก็จะเป็นงัวอีกรุ่นหนึงครับ อันนี้เพิ่งยกออกไปเมื่อวานนี่ครับผมถ่ายคลิปไว้แล้วแหละท่านในร่องอยู่ เฮ็ดเป็นคอกเป็นคอกไว้อย่างดีครับ นี่ เห็นไหมครับคันเกิดใหม่ จะบ่ทันมีน้ำบ่ทันมีหัวบ่ทันมีน้ำบ่ทันมีหัวอาหารข้างในบ่ทันมีให้กินหยังเลย ถ้าเกิดหลังสี่มื้อขึ้นไปสิมีน้ำให้ครับ มีน้ำ มีหัวอาหารให้ข้างในครับนั่น อันนี้คืออันนี้คือหลังสี่มื้อครับถ้างัวอยู่สี่มื้อจะบ่ทันให้กินครับ งัวสามมื้อบ่ทันให้กินครับ วันที่สี่เริ่มให้กินจังเริ่มให้กินครับ วัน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 ที่ วันตั้งแต่แรกเกิดถึงสามมื้อให้กินนมให้เขาจะมาป้อนนมอย่างเดียวครับเช้าเช้าบ่าย เดี๋ยวเขาจะมาป้อนเดี๋ยวเขาจะพาเบิ่งตอนเขาป้อน แต่ตอนนี้ก็รอรถนมไปก่อนครับรถนมท่านไหนมา นี่ครับใส่ฟังฟังใส่ฟังฟังนี่คือมีงัวจะพาเบิ่งครับ อันนี้ก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วครับผมจะอธิบาย สอดแทรกเข้าไปแต่ละคลิปจังซี่แหละครับ นี่ครับมีงัวเรียบร้อยมีงัวเรียบร้อย ออกต่อไป อาจจะออกอีกชั่วโมงหนึ่งข้างหน้าทำไมนี่ครับ ออกต่อไปอีก ตอนเช้าตอนเที่ยงก็ว่าไปครับมาใส่ตรงนี้ ตัวต่อไปก็ยังมาอยู่ตรงนี้ต่อครับนี่แล้วก็ใช้ตรงนี้ตรงนี้จะชีวิตก็จะเป็นงัวอายุหลายอายุหน่อยอายุหน่อยหน่อยหน่อยลงเรื่อยๆนะครับทั้งหมดก็จะไล่กลับมาก็จะ ขันไล่ฟังนี่ก็ได้ครับเนี่ยทั้งคนอายุหลายมา อายุหน่อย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 ลงมาถึงหน่อยที่สุดของมือนี่ครับสุดท้ายของมือออกล่าสุดก่อนมูได้ครับนี่ออกล่าสุดสุดท้ายเลย แล้วก็จะมาออกต่อไปออกต่อไปอันนี้นะครับคือการเลี้ยง เขาจะเตรียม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 ไว้ทั้งสิ้นแล้วครับ ส่วนขามไปฟังทั้งพุ่นก็จะเป็นงัวอายุใหญ่ครับ ย้ำมันยานมก็ยกขึ้นเอาเก็บไปไว้ข้างล่างข้างล่างเอ่อข้านหุ่น แล้วก็เอาตรงนี้ไปล่างล่างกับมาเลี้ยงเลี้ยงใหม่ครับเลี้ยงฟังข้าง ฟังใหม่แล้วก็ใส่ฟางเตรียมมาแบบนี้คือกันปกติทั้งหมดครับ ส่วนฟังช่องนี้ก็จะเป็นงัวที่ใหญ่แล้วครับ มันจะใส่สลับกันไปกันมาอย่างนี้แหละครับในฟาร์มเฮ็ด ระวังล้อรถต้มก็ล้อรถหญ้าครับ นี่ครับคันพื้นบ่เป็นคันพื้นฝั่งนี้เป็นปูนเป็นพื้นดินก็แฉะแน่แฉะแน่ครับ นี่ นะครับได้ยินเสียงคนออกมาเดี๋ยวนี้ นี่ครับ รอรถนมรอรถนมรถนมยังว่ามา นี่รถมาแรงกันทีแล้วครับหิวทีละคุสองคุ ก็ใส่ไปครับทั้งหมดก็เก็บถังผู้นึงครับ เก็บถังแล้วก็ต้องเอามาใส่รถ ผู้อยู่รถก็ต้องเท ครับ นี่ครับก็สิเทอีกผู้หนึ่ง นี่แหละครับงานเช้าๆเฮ็ดงานตอนเช้าๆก็จั่งซี้ครับ นี่ใกล้ๆก็ยกมาสองถังก็สุบปั๊บสุบปั๊บเลยครับ ใส่ให้งัว นี่ ส่วนผู้หนึ่งเก็บถังครับ งัวใหญ่จะกินสามลิตร นี่คิดสภาพเบิ่งครับคันตาฝนถ้ามื้อใดฝนตกนี่ครับคิดสภาพเอาโลดครับทั้งนมทั้งคนทั้งน้ำทั้งหยังทั้งฝนเปียกใส่กันหมดครับ แล้วมันจะมีบางมื้อที่ใส่หัวอาหารครับบางหัวอาหารจะได้สลับกันครับมื้อต่อมื้อ มื้อวานใส่ไปมื้อวานนี่ มื้อวานบ่ได้ใส่หัวอาหารครับมื้อวานบ่ได้ใส่มื้อนี้สิใส่จั่งซี้นะ นี่ครับจั่งซี้แหละ เฮ็ดไปก็เฮ็ดเรื่อยๆ จึ๊บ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 ไป ผู้เก็บผู้ใส่นมก็ใส่ ผู้เก็บถังก็เก็บครับเพราะว่า ประมาณนาทีหนึ่งมันก็กินหมดครับ เพราะว่านมทั้งอยู่หม้องรถก็สิหมดถังใส่ ผู้ใส่เก็บถังก็ต้องเก็บมา นี่ ครับพอเสร็จจากนี้ก็สิข้ามฝั่งไปพู้นครับ สิไล่ไล่ไล่สิการใส่นมต้องไล่ตามอายุงานไปครับบ่แม่นอายุงาน อายุของงัวครับโอ้ย <laughs> เว้าถูกเว้าผิดอยู่ครับ นี่ครับ พอสุดพู้นก็จะรถเลื่อนไปครับเดี๋ยวรอเบิ่งรถเลื่อน อ่าเรียบร้อยครับก็ยังยับไปครับทีนี้ ยับรถอีกฝั่งหนึ่ง พอฝั่งนี้เต็มหมดแล้วครับต้องเอาไปฝั่งพุ่นต่อ ไล่ตามอายุของงัวแหล้วครับ นี่แหละครับการเฮ็ดงาน น้องใหม่ผู้สิมากะ คันดีก็ดีใจนำครับคันได้ตกฟาร์มงัวก็บ่ได้ว่าตกฟาร์มงัวก็สิให้ดีใจนำดอกครับหม้องอื่นก็ดีคือกันครับบ่ได้ว่าแต่ฟาร์มงัวดอก หม้องดีก็ดีคือกันครับหม้องดี แต่คนที่มักอยากมาฟาร์มงัวหมายถึงว่ามันบ่ได้งานบ่ได้กลางแจ้งมันบ่ได้งานที่ไป หมอบไปคลานบ่ได้งานไปปีนป่ายต้นไม้จั่งซี้นะครับ ก็ก็พอจะเข้าใจอยู่ดอก แต่คันเราก็เลือกบ่ได้นะครับว่า มางานมาอิสราเอลมันจะได้งานอิหยังครับเลือกปศุสัตว์บ่ได้เลือกบ่ได้คันเลือกได้คือก่อนสมัครต้องเลือกเลือกประมงครับ งานประมงบ่หลายแต่ว่า ถ้าคุณเลือกประมงหรือคุณมีความสามารถทางงานด้านประมงมาก่อนน่ะคุณคุณสามารถ ได้ทำงานแบบนั้นได้ครับ เอาครับเดี๋ยวไปเบิ่งหญ้าต่อครับอันนี้ใส่นมวิธีใส่นมครับตอนเช้าๆครับ มาแล้วครับ หลังจากรอคอย นี่ครับเศษอาหารเก่าๆนี่เขาเกลียดทิ่มนี่ครับบ่บ่ให้เหลือบ่ให้งัวกินครับเดี๋ยวท้องอืด เพราะมันเป็นอาหารหมัก นี่เกล็ดออกครับ อาจจะเลียนกลับ เลียนกลับไปข้างหลังครับเพราะว่าหลุมมันอยู่ข้างหลังมองทิ้งอยู่ข้างหลังครับ วันนี้แกก็เกลียดออกมาเรื่อยๆก่อนรถจะมาเที่ยวหยาครับนี่ นี่พอเกลียดหน่อยสะอาดไปเลยครับ อาจจะมืดๆแน่แหละครับข้างนอกมันแสงแห้ง นี่ครับ ไปแล้ว ขี่ไปทิ้งทั้งหมดเลยครับนี่เฮ็ดตั้งสี่ทุกคอกครับแปดสิบสี่คอก เขี่ยทิ้งให้หมด แล้วก็ล้อรถให้ล้อรถมาเทอย่างเดียวครับที่นี่ เขี่ยออกไปมันก็จะเป็นสะอาดบางทีมันจะมีเศษหินเศษปูนเศษสายยางแน่บางทีมันมาน้ำมันมาน้ำอาหารครับ เดี๋ยวล่อลงรถต่อไปครับ พอเทปุ๊บมั่วก็จะออกมากสิแหละครับ ผมจะถอยอีกรอบนึง นี่ครับ เปิดฟังนี่แล้วครับนี่ เปิดฟังนี่เราจะถอยกลับมาอีกครับแน่นเลย รถเอียงให้พ้นจักหน่อยนะครับที่ครับ นี่คือวิธีการเทหญ้า บริษัทฟาร์มวัวนมจะบ่ได้จะจะแยกแผนกครับแผนกเทต่างหากแผนกรีดนมต่างหาก เดี๋ยวเขาจะมาเทช่วงต่อไปคือช่วงบ่ายสามครับ บ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามจะมาเทอีกรอบหนึ่งครับ ต้องลบรถครับต้องลบรถ นี่ เป็นไงครับ เดี๋ยวจะมากินกันเพียบเลย ก็จะเรียนเทพแบบนี้แหละครับทุกคอกเลยแต่แต่ละคอกจะเป็นสูตรของไผของมันครับหมายถึงว่า งัวรีดกับต่างหากครับงัวนมงัวแม่กับต่างหากงัวสาวต่างหากกันนะครับ สูตรจะบ่จะบ่คล้ายกันจะบ่เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่คือเรียบร้อยครับสำหรับการเทหญ้า ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้แหละครับแล้วก็ช่วงต่างๆที่ผมบ่ได้ถ่ายในคลิปนี่ก็คือหมายถึงการรีดนมเท่านั้นครับมีรีดนมแค่นั้น ช่วงนี้คือการนี่คือการ เทหญ้าหลังจากนั้นก็เป็นการรีดนมปกติครับบ่ได้เฮ็ดหยังอีกแล้ว นี่แหละครับช่วงเช้างานของมื้อนึง ก็มีให้นมให้น้ำงัวน้อยครับแล้วก็เกียด ขี้เกียดหยังนี่แหละครับ แล้วก็ให้อาหารต่างๆ ที่เฮ็ดงานในฟาร์มวัวนมครับ นอกนั้นก็เป็นการรีดการดูแลงัว การเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในฟาร์มปกติครับแต่งานหลักๆก็มีเท่าที่ถ่ายในคลิปนี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยปิดเข้าไปครับ ไปเรียบร้อยครับ ก็จะไปเล่นส่งก็ตามข้อต่างๆอีกต่อไปครับที่นี่ ถือว่าสำเร็จเสร็จพิธีของการเท หญ้า ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันไหมครับ อย่าถือใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามให้น้ำด้วยครับ <laughs> สวัสดีครับ